สวัสดีค่ะทุกคนครูพี่กันค่ะ คลิปนี้เราจะมาอัปเดตข้อสอบ KKU-AELT ปี สองพันยี่สิบห้า ค่ะ หลังจากที่เราไม่ได้อัปเดตกันมาสักพักหนึ่ง วันนี้ครูพี่กันจะมาพูดถึงเรื่อง band ที่เปลี่ยนจาก ห้า เป็น เจ็ด แล้วก็เรื่องข้อสอบที่มีการเปลี่ยนแปลงหรือบางส่วนที่ยังเหมือนเดิม พร้อมกับเทคนิคเพิ่มเติมให้ทุกคนในคลิปนี้ค่ะ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วเราไปลุยกันเลยค่ะ สำหรับหน้าตาของ Test Taker Score Report หรือว่าคะแนนใบคะแนนของเรา จะเปลี่ยนจากเต็ม band ห้า เป็น band เจ็ด แบบนี้ค่ะทุกคน แต่ว่าคะแนนเต็มอะจะเหมือนเดิม ก็คือเต็ม ร้อย คะแนนทุกๆ part เช่น Reading ก็จะเต็ม ร้อย Writing เต็ม ร้อย และ Overall Score เต็ม ร้อย ค่ะ ซึ่งคะแนนเนี่ยจะแบ่งแยกออกไปเป็น เจ็ด band แค่นั้นเอง นี่คือจุดที่ต่างไป ถ้าใครยังไม่เข้าใจว่าแต่ละ band คะแนน score range เนี่ย เท่ากับเท่าไหร่ ให้ไปดูคลิปก่อนหน้าที่พี่กันเคยอธิบายอัปเดตไว้นะคะ จากนั้นเนี่ยคะแนนก็จะขึ้นมาแบบนี้ได้เลย ก็คือไปสอบมาล่าสุดเดือนมิถุนายนเนี่ยได้ เก้าสิบเจ็ด เต็มร้อยเท่ากับ band เจ็ด Writing คือ แปดสิบเก้า ส่วน ร้อย ได้ band เจ็ด Overall score จะเอา สอง part มาเฉลี่ยกันได้ เก้าสิบสาม ส่วน ร้อย เต็ม band เจ็ด ค่ะ โอเค ถ้าใครเข้าใจแล้ว ไปดูสไลด์ต่อไปกันเลยค่ะ ข้อสอบมีอะไรอัปเดตบ้างมาดูกันค่ะ ใน part reading นะคะ ยังคงมี หกสิบเก้าถึงเจ็ดสิบ ข้อเหมือนเดิมค่ะ และเพิ่ม writing หนึ่ง ข้อค่ะสำหรับ reading อะวันนี้จะมาเน้นเน้น reading ให้ทุกคนเลยนะคะ มีจะมีทั้งหมด หก passage ค่ะ แบ่งเป็น หนึ่ง นะคะ passage แรกเป็น passage ที่ง่ายที่สุดที่พี่กันเคยอธิบายให้ทุกคนฟังไปแล้วในคลิปสอนเนาะก็จะเป็น very short reading คือสั้นมากๆ ส่วนมากจะเป็นพวกอีเมล จดหมาย brochure โฆษณา พวกเนี้ยควรทำก่อนและเก็บให้ได้เต็ม เพราะว่าง่าย ทำได้เร็ว passage ที่ สอง ค่ะ ประมาณ สิบสองถึงสิบสาม ข้อเลยจะเริ่มยาวขึ้น เป็น short academic article ค่ะ แต่ก็ไม่ได้ถือว่า short มากนะ คือมันก็เป็น article ประมาณกลางๆ มี หนึ่ง หน้าหรือ หนึ่ง หน้าครึ่งค่ะ แต่ว่าเรื่องราวเนี่ยจะเป็น academic แล้ว หมายถึงว่านักเรียนทุกคนจะต้องสอบ article บทความที่เป็นวิชาการมากขึ้น คำศัพท์ก็จะยากขึ้น และใช้เวลาในการทำมากขึ้น เหมือนกันกับ passage ที่ สาม ค่ะ ที่เป็น short academic article จากนั้น passage ที่ สี่ ค่ะ จะเจอประมาณ สิบ ข้อ เป็น short academic article ค่ะ แต่ว่าจะเริ่มมีคำถามที่เป็น infographics เข้ามา ซึ่ง infographics จะมีหลายประเภทมาก ๆ สามารถเข้าไปดูในคลิปที่พี่กันสอนได้ หรือว่าในชีตสรุปที่แบ่ง infographics ให้ดูว่ามีประเภทอะไรบ้าง ซึ่งเราจะต้องสุ่มเจอไม่เหมือนกันนะคะ แต่ละรอบ ส่วน passage ที่ ห้า ค่ะ จะเป็น medium academic article medium ก็คือจะเริ่มยาวขึ้นมา อาจจะประมาณหน้าครึ่งถึง สอง หน้าค่ะ แล้วก็ตอบคำถาม สิบ ข้อ สำหรับ passage สุดท้ายค่ะ ยากที่สุดแล้ว เพราะว่ายาวมากค่ะ long academic articles ค่ะยาวที่สุดเลยอาจจะเต็มหน้าสองหน้า หรือว่าถ้าใครสอบในคอม ก็จะยาวมากต้องเลื่อนเลื่อนลงมาเยอะๆ บวกกับมีรูปภาพด้วยค่ะ เป็นอินโฟกราฟิกส์อีกแล้ว แล้วก็จะมีคำถามสำหรับอินโฟกราฟิกส์ประมาณ สิบ ข้อ รวมกันก็เลยเป็น ยี่สิบ ข้อค่ะสำหรับ passage ที่ หก ค่ะ กลายเป็นว่าเราจะต้องทั้งกากบาทนะคะใน long academic article แล้วก็ต้องตอบคำถามโดยเขียนเป็นคำศัพท์ที่เอาคำศัพท์มาจากบทความอีกประมาณ สิบ ข้อค่ะขึ้นอยู่กับรอบ สรุปแล้วนะคะใน reading เนี่ยสิ่งที่เหมือนเดิมนะสิ่งที่เหมือนเดิมก็คือยังมี หก passage เหมือนเดิม และจำนวนข้อ หกสิบเก้าถึงเจ็ดสิบ ข้อเหมือนเดิม แต่ว่าใน passage ที่ สี่ ค่ะ จะเริ่มมีภาพเข้ามา ซึ่งแต่ก่อนเนี่ยไม่มีเป็นแค่กากบาทหมดเลย แต่ว่าในปีนี้นะคะก็เริ่มมีการเอาภาพเข้ามาแทรกใน หนึ่ง passage ส่วน passage ที่ หก เหมือนเดิมก็คือยังยาวมาก ๆ ที่สุดเหมือนเดิม และมีภาพค่ะ โอเค ส่วนสำหรับ part writing นะคะ ก็จะได้เขียน สองร้อยห้าสิบ คำ ได้แสดงความคิดเห็น ให้เลือกว่า agree หรือว่า disagree เห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยค่ะ เหมือนเดิมค่ะทุกคน เราสามารถเรียนในคอร์สได้ หรือว่าจะดูเรียนฟรีผ่าน YouTube พี่กันก็ได้ มีสอน writing แบบละเอียดมาก ๆ ที่สุดแล้วค่ะสำหรับสไลด์นี้จะเป็นการรีวิวข้อสอบปี สองพันยี่สิบห้า ค่ะ โดยเฉพาะ part reading คือนอกจากการเปลี่ยน band เนาะจาก band ห้า เป็น band เจ็ด แล้วนะคะ ในตัวข้อสอบที่พี่กันพูดไปสักครู่นี้ว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงยังไงบ้าง น้องๆสามารถไปอ่านข้อสอบที่เป็นแนวนะ เป็นแนว เพราะว่าข้อสอบจริงเนี่ยไม่สามารถเผยแพร่ได้นะคะ จึงไม่มีในชีตของพี่กัน มีเฉพาะ writing ที่พี่กันสามารถจำออกมาให้ทุกคนได้ แล้วก็เขียนให้ทุกคนดูว่าเขียนประมาณนี้นะถึงจะได้ band ห้า หก เจ็ด เป็นต้น ส่วน reading เนี่ยพี่กันจะแนะนำให้ทุกคนไปอ่านแนวข้อสอบจากข้อสอบ TOEFL ไอ บี ที ค่ะ เพราะมีความคล้ายกันมากๆ มากที่สุดแล้วค่ะ ดังนั้นควรไปทำตัวนี้เพิ่มได้ หรือใครรู้สึกว่า TOEFL ยากไป เราสามารถเริ่มต้นจากข้อสอบ ซี ยู เทป ก่อนได้ หรือจะเป็นแบบ IELTS General ค่ะ บทความที่ หนึ่ง จะยังคงสั้นที่สุด และ part ที่ หก จะยาวที่สุดเหมือนเดิม เพิ่มลูกเล่นเพิ่มเติมก็คือใน part ที่ สี่ จะมีอินโฟกราฟิกมาด้วย ซึ่งแต่ก่อนไม่มีนะคะอินโฟกราฟิกก็คือจะเป็นพวกไดอะแกรมเป็น map เป็นภาพต่างๆ และเราเติมข้อมูลให้สมบูรณ์ ซึ่งตรงเนี้ยจะคล้ายกับ IELTS มากๆ ทุกคนลองไปทำอยู่ใน IELTS Academic แล้วก็ General นะคะ สามารถลองทำได้เลย ส่วน part writing เหมือนเดิมทุกอย่างค่ะ ก็คือจะให้เขียน essay แสดงความคิดเห็น เช่น do you think ghost is real or not? Why? คุณคิดว่าผีมีจริงไหมทำไม คำถามก็จะแบบน่ารักน่ารักแบบนี้เลยนะคะ แล้วเราก็ค่อยๆคิดเหตุผล แล้วก็เอามาเขียนในสไตล์แบบวิชาการค่ะ สำหรับเทคนิคการทำ part reading แบบอัปเดตปี สองพันยี่สิบห้า ค่ะ ก็คือเราจะแบ่งกฎออกเป็นทั้งหมด หก แบบ ในการทำนะคะหนึ่งคือเราจะต้องหา main idea หรือว่าใจความหลักของเรื่องราว จะมีคำถามประเภทนี้ซ่อนอยู่ในทุกๆงานอ่า reading เลย ก็คือจะถามว่า main idea ของเรื่องคืออะไร ดังนั้นพวกเราควรที่จะไปฝึก part นี้ ไปฝึกการตอบคำถามตัวนี้ เพราะเจอแน่นอน สอง ค่ะจะเป็นการหา detail ที่เฉพาะเจาะจงของเรื่องราวค่ะคำถามก็จะเป็น specific detail questions เช่นแบบว่าถามว่าอันเนี้ยมันคืออยู่ที่ใด ก็คือจะมีคำถาม what where why when ทำไม อะไรยังไง ก็คือเป็นการถาม detail เฉพาะเจาะจง ซึ่งเราไม่จำเป็นต้องอ่านทั้งเรื่อง แต่สามารถสแกนหาจุดตรงนั้นได้เลย สาม ค่ะ การแปลคำศัพท์ที่ไฮไลท์มีทุกเรื่องค่ะตั้งแต่เรื่องแรกเลย น้องๆจะต้องไปท่องศัพท์ โดยเฉพาะศัพท์ออกฟอร์ดสามพัน เอาเก็บให้ได้สัก สองพัน คำแรกนะคะ สองพัน คำแรก ให้มันแม่น พื้นฐานทุกคนจะแม่นขึ้น จากนั้นให้ทุกคนอ่านในชีตสรุปของครูที่เป็นเล่มสีฟ้า จะเป็นการเพิ่มคลังคำศัพท์ academic เข้าไปทำให้มันตรงกับเนื้อหา reading มากยิ่งขึ้นค่ะคำถามศัพท์เนี่ย ถ้าเราเคยท่องมาจะสามารถตอบได้ทันที ซึ่งประประหยัดเวลาและง่ายที่สุด ก็จะเป็นประเภทคำถาม vocabulary in context questions ค่ะ ต่อไปค่ะถามคำหรือประโยคที่ไฮไลท์ว่าหมายถึงใครหรืออะไร ก็จะคล้ายๆคำศัพท์ แต่ว่ามันจะเป็นประโยคยาวๆขึ้นมาค่ะ ตัวนี้จะเป็นประเภทของ inference questions ค่ะ คือเป็นการอ้างอิงถึงประโยคนั้นๆ ก็จะต้องไปสแกนหาว่าประโยคอยู่ตรงไหน แล้วก็มันสื่อถึงอะไร ต่อไปข้อ ห้า เริ่มยากขึ้นค่ะ จะเป็นการเลือกประโยคมา paraphrase ค่ะ และถามว่าประโยคที่ถูกต้องคืออะไร จะต้องเป็นการ refer อ้างอิงไปถึงประโยคนั้นๆ เราก็ต้องแปล choice ที่ยาวขึ้น ไม่ได้มี choice แค่เป็นคำๆแล้ว แล้วคำตอบเนี่ยจะไม่ได้ตรงกับคำถาม ร้อยเปอร์เซ็นต์คือเราจะต้องมีการตีความเรื่องราวในโจทย์ค่ะ จะเป็นการทดสอบเรื่อง reading comprehension หรือว่าความเข้าใจบทความ และ หก ค่ะ เป็นการถามว่าเรื่องที่อ่านเนี่ยมีข้อคิดเห็นอย่างไร หรือผู้เขียนต้องการจะสื่ออะไร ผู้เขียนรู้สึกอย่างไรค่ะ ตรงนี้จะต้องเดาใจผู้อ่านก็ต้องแบบตีความแนวโน้มหรือว่าอารมณ์ของผู้เขียนค่ะ มาค่ะสำหรับเทคนิคการทำ part reading ที่มีภาพอยู่ข้างในด้วยค่ะ ตอนนี้ก็คือจะแทรกเข้ามาอยู่ สอง บทความนะคะ เป็นบทความตรงกลางอาจจะประมาณที่ สี่ ที่ สาม นะ แล้วก็บทความสุดท้ายแน่นอนอันหนึ่ง ในบทความเนี่ยก็จะยาวมากๆ สอง หน้า จากนั้นก็จะมีภาพ แล้วคำสั่งจะให้เราเนี่ยเติมคำศัพท์ลงไป ซึ่งอาจจะมีการกำหนดว่าเติมได้กี่คำ หรืออาจจะไม่ได้กำหนดขึ้นอยู่กับโจทย์วันนั้น อืม จากนั้นนะคะเราก็จะไปอ่านดูเนื้อหาและเปรียบเทียบกับภาพ เช่นที่พี่ไปสอบมาล่าสุดบทความวันเดือน หก นะคะ เดือนมิถุนายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งสอบแบบ computer based เจอเรื่องนี้อ่ะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ El Nino แล้วก็มันจะมี info เป็นแบบ process ส่งผลกระทบต่อกันเป็นลูกศร แล้วตรงกลางหายไป แล้วก็มี drought ข้างหลัง El Nino ทำให้เกิดความแห้งแล้ง พวกคำศัพท์พื้นฐานนะคะ ก็ควรจะรู้คร่าวๆ เพื่อไปดูว่าแล้วตรงกลางจะมีอะไร และเราก็ไปหาในบทความว่าเอลนีโนทำให้เกิดอะไรก่อนที่จะเกิดความแห้งแล้ง เราก็จะเห็นประโยคที่เขียนว่า El Nino makes rain disappear, disappearance of rain causes drought เราก็เลยเดาได้เลยว่านี่ค่ะ El Nino ทำให้เกิดนี่เลย rain disappear, disappearance of rain นี่คือคำตอบค่ะ disappearance of rain เพราะว่ามัน causes drought นี่ค่ะ เราก็จะเอาคำนี้มาเขียนเลย หรือมาพิมพ์เลยถ้าใครสอบแบบคอมพิวเตอร์ นี่คือเทคนิคต้องเข้าใจภาพก่อนว่าภาพสื่ออะไร เป็นลูกศรหรือเป็น step หรือว่าเป็นวงจร จากนั้นต้องแปลได้คร่าวๆ เพื่อไปหาคำศัพท์ที่อยู่ในกลางบทความมาตอบค่ะ มาถึงเทคนิคการทำ part writing ค่ะสำหรับการอัปเดตในปี สองพันยี่สิบห้า ให้นักเรียนทุกคนก็คือมีการเพิ่มจากการเขียน essay สี่ paragraph เป็น ห้า paragraph ค่ะทุกคน การเขียน ห้า paragraph จะเป็นการเพิ่มข้อมูล supporting details ของเรา และทำให้band เราเนี่ยได้สูงมากขึ้นค่ะ การถามของ essay ยังคงเหมือนเดิม คือให้ตอบแบบ agree disagree หรือให้เลือกว่าอะไรดีกว่ากัน แล้วบอกว่าทำไมค่ะ ส่วนจำนวนคำนะคะจะอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ คำขึ้นไป ก็จะแนะนำให้เขียนประมาณ สองร้อยห้าสิบ ถึง สามร้อย คำ แล้วเพิ่ม supporting details เป็น สาม paragraph ค่ะ จะทำให้เราได้คะแนนมากขึ้น เหมือนที่พี่กันได้ ต่อมาค่ะ หน้านี้ก็จะเป็นตัวอย่างของ topic เรื่องล่าสุดนะคะ Should marijuana be legalized ก็คือ marijuana กัญชาเนี่ยควรที่จะถูกกฎหมายหรือไม่ค่ะ พี่กันก็จะเขียนแบบนี้เลยนะคะ ก็คือจะเริ่มที่ introduction สั้นๆ ตามมาด้วย สาม paragraph ที่เป็น details การเขียนแบบนี้จะเป็นการเพิ่มข้อมูลทำให้คะแนนด้านของคำตอบ content เนื้อหาได้สูงขึ้น ช่วย up band ได้มากกว่าการที่เราเขียนแค่ สอง paragraph ค่ะ และสุดท้ายก็จะเป็น conclusion เหมือนเดิม ทุกคนสามารถแคปหน้านี้แล้วไปลองอ่านดูได้ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ อัปเดตของข้อสอบ KKUAELT ก็มีเท่านี้ค่ะ คุณครูขอให้ทุกคนโชคดีในการสอบเอาเทคนิคไปปรับใช้ดูเยอะๆค่ะ แล้วก็นำไปฝึกเขียน ฝึกอ่าน ขอให้ทุกคนโชคดีแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ